พระสมเด็จเกศชโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีรไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจักสาร ถิ่นฐานทำกรอง เมืองสองพระนอน จังหวัดอ่างทองมีพื้นที่ประมาณ หกแสนห้าพันสองร้อยสามสิบสอง ไร่ มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านสองสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำน้อย พื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดอ่างทอง อยู่ในเขตชลประทาน ประมาณร้อยละ แปดสิบสาม ของพื้นที่ทั้งหมด หรือราว ห้าแสนสองพันเก้าร้อยแปดสิบ ไร่ จังหวัดอ่างทอง เป็นแหล่งเพาะปลูกพืชที่สำคัญของประเทศ มีประชากรประมาณ สองแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ คน อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักของประชาชน พืชที่ปลูกมากอันดับแรกคือข้าว รองลงมาได้แก่ อ้อย กล้วยน้ำว้า มะม่วง และพืชผัก จังหวัดอ่างทองเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ สภาพเศรษฐกิจของจังหวัดอ่างทอง อยู่ในฐานะที่สามารถเลี้ยงตนเองได้เป็นอย่างดี และโครงสร้างด้านเศรษฐกิจของจังหวัดผูกพันอยู่กับการเกษตรเป็นหลัก พื้นที่ทำการเกษตรประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ของพื้นที่ทั้งหมด ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำนา โดยผลผลิตข้าวนาปีประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ตันต่อปี ข้าวนาปรัง ผลผลิตประมาณ สองแสนสองหมื่นสามพัน ตันต่อปี เนื่องจากจังหวัดอ่างทองมีสภาพเป็นที่ราบลุ่ม เหมาะสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เป็นการเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริม และเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์ จังหวัดอ่างทองมีตลาดสุวพันธ์ เป็นตลาดกลางค้าส่งและค้าปลีก พืชผักผลไม้ และเป็นตลาดปลาน้ำจืดที่ใหญ่แห่งหนึ่งในภาคกลาง เป็นศูนย์รวมจำหน่ายปลาน้ำจืด ไปยังตลาดตามภูมิภาคต่างๆของประเทศ จังหวัดอ่างทอง เป็นแหล่งขนส่งและกระจายสินค้าทางน้ำที่สำคัญ โดยเฉพาะบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่อำเภอป่าโมก จะมีคลังเก็บรักษาและลำเลียงขนส่งผลิตผลทางการเกษตร เช่น ข้าว น้ำตาล ที่ลำเลียงมาจากภาคเหนือ แล้วขนส่งทางเรือไปยังท่าเรือแหลมฉบัง นอกจากนี้ จังหวัดอ่างทองยังมีอุตสาหกรรมในครัวเรือน และหัตถกรรมท้องถิ่นที่เกษตรกรใช้เวลาว่างจากการทำนาข้าว มาประดิษฐ์ภาชนะจักสานหวายและไม้ไผ่ที่มีฝีมือประณีต สวยงาม สร้างชื่อเสียงและรายได้แก่จังหวัดอ่างทองมาช้านาน ปัจจุบัน สินค้าอุตสาหกรรมในครัวเรือน และหัตถกรรมพื้นบ้านของจังหวัดอ่างทอง สามารถผลิตและจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ ได้แก่ การทำกรองที่หมู่บ้านทำกรองเอกราช ตำบลเอกราช อำเภอป่าโมก การทำดอกไม้ประดิษฐ์ ตำบลโพรังนก อำเภอโพทอง และตำบลมหาดไทย อำเภอเมือง การจักสานหวายและไม้ไผ่ ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง และตำบลตลาดใหม่ อำเภอวิเศษชัยชาญ การจักสานผักตบชวา ตำบลคลองวัว อำเภอเมือง และตำบลชัยภูมิ อำเภอชัยโย การทำตุ๊กตาชาววัง ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก การทอผ้า ตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ และตำบลวังน้ำเย็น อำเภอแสวงหา จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จังหวัดอ่างทอง เป็นดินแดนที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นดินแดนของวีรบุรุษที่กล้าหาญ และความเป็นเอกลักษณ์ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของคนจังหวัดอ่างทอง ทำให้จังหวัดอ่างทองมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทั้งด้านประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรม เช่น วัดชัยโยวรวิหาร วัดป่าโมกวรวิหาร วัดขุนอินทประมูล วัดสี่ร้อย วัดม่วง รวมถึงวัดอื่นๆ ที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวนิยมไปกราบไหว้สักการะหลายแห่ง นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น หมู่บ้านจักสาน ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง หมู่บ้านทำกรอง ตำบลเอกราช อำเภอป่าโมก ศูนย์ตุ๊กตาชาววัง บ้านบางเสด็จ ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก และแหล่งเรียนรู้ ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ได้แก่ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หนองระหารจีน ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมือง และบ้านยางกลาง ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหา โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง โครงการโรงสีเทพประธานสอง ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก โครงการต้นแบบฟื้นฟูผู้ประสบภัย โดยแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ตำบลบ้านแห อำเภอเมือง โครงการฝึกอาชีพ ตุ๊กตาชาววัง ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก และโครงการอุทยานสวรรค์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีอ่างทอง หนองเจ็ดเส้นเฉลิมพระเกียรติ งานประเพณีและกิจกรรมการท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอ่างทอง ได้แก่ งานรำลึกวีรชน แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ งานสดุดีวีรชนคนแสวงหา งานสดุดีคนสำคัญพันท้ายนรสิงห์ งานเกษตรและของดีเมืองอ่างทอง งานมหกรรมลิเก งานมหกรรมกลองนานาชาติ และงานมหกรรมกินกุ้งใหญ่ กินไข่นกกระทา กินผักปลาผลไม้ปลอดสารพิษ จากผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาคการเกษตรเป็นสัดส่วนสูงสุด จึงได้กำหนดจุดยืนทางยุทธศาสตร์จังหวัดอ่างทองว่า แหล่งผลิตอาหารปลอดภัย ส่งเสริมการผลิตอาหารปลอดภัย ยกระดับผลิตภัณฑ์ภาคเกษตรสู่ตลาดโลก